สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่า ทาง คุณลูกค้าสั่งมาเนี่ยนะครับจะสั่งมาแบบไหนกันบ้างนะครับวันนี้นะครับชุดนี้นะครับจะเป็นการสั่งให้ลบขอบนะครับ ลบเข้าไปข้างละ2เซนนะครับ2เซน นะครับ แล้วก็ตีมนนะครับตีมนแบบนี้นะ คือทางเรานะครับจะทำตาม ที่คุณลูกค้าบอกนะครับจะทำตามสั่งอะว่างั้นนะ ไอแผ่นนี้จะหนาอยู่ที่ 2.2 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 60 นะครับความยาวอยู่ที่ 1.50 เมตร นะครับ การทำงานของเรานะครับ ขอให้เพียงเป็นคุณลูกค้าสั่งนะครับที่เราจะรับได้นะบางท่านเขาให้เราตีเพ่ก็ได้นะครับ คือตีเพ่45ก็ได้แต่ที่เราไม่รับทำคืออย่างเดียวคือหมายความว่าเจาะ ถ้าเจาะเป็นแบบเนี้ยเจาะตามเสาอย่างเงี้ยเราจะไม่รับทำนะเพราะว่าไปทำที่หน้างานจะดีกว่านะครับ บางทีเจาะให้เจาะมุมแบบเนี้ยนะครับให้ตีเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะทางเราจะไม่รับทำ ไปทำหน้างานจะดีกว่านะครับเจาะเป็นเหลี่ยมนะ อันนี้ก็ลง คลิปคร่าวๆนะครับคือเรา ขัดเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะทาชะแลกนะฮะคือเป็นการลดขั้นตอนในการทำสีนะไม่ได้คือ เราจะไม่ทำให้ถ้าลูกค้าเสียเวลาไงอันเนี้ยจริงๆอ่ะรูป240หรือจะไม่รูปก็ได้ลงชะแลกได้เลยนะครับ ของเราเนี่ยคือเนียนพอสมควรแล้วนะครับ ลงชะแลกได้เลยเนี่ยพวกเนี้ย ตัวนี้เราก็เก็บมุมสี่ด้านนะมาดูแบบนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ขาของคุณลูกค้าน่าจะเป็นขาเหล็กแหละ เพราะว่าโชว์มุมอย่างนี้เลยลบขอบหมดเลยนะครับ ลบขอบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ ออเดอร์มาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราก็สู้ด้วยคุณภาพนะครับสู้ด้วยคุณภาพและบริการนะครับ คุณลูกค้าที่เคยสั่งแล้วก็ บางท่านนะครับบางท่านก็สั่งแล้วสั่งอีก3รอบ4รอบนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ช่วยแนะนำนะครับใช้ดีแล้วบอกต่อ นะครับ ใช้ดีแล้วบอกต่อเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับบางทีก็แนะนำกันมานะครับก็ต้อง กราบ ขอบพระคุณมากๆนะครับ โอเค เบอร์ติดต่อเรานะครับ 081-701-9172 โอเคขอบพระคุณมากๆครับบ๊ายบาย